สวัสดีครับ สวัสดี ช่อง YouTube พ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่กบคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาหมายใหม่ครับ อันนี้เป็น หมายหมู่บ้านว่าได้กบตัวเดียวครับ อันนี้เฮาสิมาลองใส่อีกนะครับ อันนี้เป็นรอบเฮาซื้อมานะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสิใส่ไว้ในร่องนี้ครับ หลังหนึงครับเราก็ยางใส่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งจากหลังด้วยครับเด้อเดี๋ยว เจอกันตอนยามมื้อเช้าครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการใส่ครับ อันนี้เป็นเหยื่อครับเหยื่อเป็น ผมไปเอาขี้ปลาอยู่ตลาดมาครับ ใส่ไปเลยครับเนี่ย
โอ้ย
ใส่ไปเลยครับ โอ้
พ่อไปกดฝั่งนู้นไหมอ่ะ
เออ ใส่ทางนี้ออกทางพี่ ครับใส่ไว้ลองนี่ยักหลัง ดูว่าปลา วางที่นี่เลย ยังเน็บจังหน่อยกัน เมื่อนั้นกบ เข่าครับแต่ว่า กบห้ามของเขาว่าได้ ตำ อันนี้ กระเด็นเลยครับ ตำกงกระเด็นหาเขาไปกินเงี้ยบ่ได้ เดี๋ยวคนเลี้ยงสิ เอานี่ทับ ไปจังน้อยครับ ให้มันเวลากบมันถึงมันสิบ่ได้ดินแห้งครับ โอเคครับ เรายำหลังไฟหลังต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดีย่ำซอครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอามาพาพี่น้องมายามกบครับเมื่อคืนใส่ไว้10หลังนะครับเนาะ ไม้นี่แหละครับไม้ที่หมามันกัดรอบก้อนนะครับก็เลยวันนี้ใส่เข้าไปในเก่าๆอีกครับ มื้อนี้คือสิบ่ถึกหมากัดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นยามกบกันครับโอเคครับตามมาเลยครับ หลังแรกเขาใส่วันนี้ครับใส่ไป นี่คู่นี่ ลูกจะไปใส่พี่น้องเอ้ยหมู่บ้านไปใส่กับบ่ได้ครับได้ตัวเดียว แล้วรุ่นนี้ครับมื้อนี้สิถือกบหรือสิกลับไปถึงเมียดาครับพี่น้อง <laughs> นี่
อะไร
รอบเขาหายไปไหน ฮะ พี่น้องครับใส่รอบไปนี่
ก็หาย เขาก็ลงไปเปิดดู
ฮะ
ลงไปเปิดดูในป่าดูเผื่อมันลากเข้าไป
อ๋อพี่น้องครับใส่รอบไปนี่ครับนี่
มึงให้ตีนมีคนให้ตีนคนวะ
เฮ้ย เพราะว่าโมเมนหมาบ่หยังดอกเป็นคนเลยล่ะนี่ โอ้ยหยังวะ เนี่ยครับ พี่น้องครับนี่ ผมเสียบดักรอบไปครับนี่ เนี่ยผมเสียบดักไว้สองอันนี่ครับ หาย
เปิดป่าบังดู
ฮะ
ฟังเนี่ย
เอ๊ะ
เปิดเบิ่งเผื่อมี
โอ้ บ่เห็นดอกแบงดิ
แต่ว่ามันติดกบไปเลย
โอ้ยยังวะ แม่นบ่หมาคาบเรียนอยู่บ่เฮ้อ หมานี่ลงมาหล่องอยู่ติเฮ้อ บ่มีห้อยหมานี่ครับเนี่ยบ่มีห้อยหมาเลย โอ้ยเดี๋ยววะ เฮ้ยครับเสียเราเฮงได้ครับ โอ้ พยายามหลังต่อไปครับพี่น้องครับ เสียแล้วครับหลังนี่เสียครับ อุ้ยแบง
ยัง หายดิ
หายอีกแล้ว แมงเอ้ย มีขี่ขโมยครับพี่น้องครับสองหลังหายสองหลังเลยครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้นี่ครับนี่ผมเฮ็ดซองไว้นี่ เอาไปเลยวะ โอ้ยหมาขี่แมงเอ้ย แล้ว25 บาทนึงก็คือหลักของกูเนาะสู โอ้พี่น้องเอ้ย หากินแบบสี่บ่หมานหรอกครับ เอาไปโหลดไปซื้อเอาไม่ก็ได้หรอก โอ้ สองหลังเลยแบ่งหาย หายครับพี่น้องครับ
ไม่เห็น
สองหลังคนหลักเอาสองหลังเลยครับ
ไม่เห็นทางเข้าเลยเนี่ย
มันเห็นทางเขาครับผมเจาะทางเขามา มันนี่มันน่าสิ ผมกลับกับมันเกือบ2 ทุ่มแล้วครับเมื่อคืนน่ะ มันน่าสิมาหลังจากนั้นครับ สองหลังหายครับสองหลัง โอ้ตาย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  กบก็บ่ได้ลอบก็เสียอีกพี่น้องเอ้ย ไปครับไปยามหลังต่อไปครับ ไปเก็บไว้ลูก ไปครับยามกบหลังต่อไปครับ โอ้ยซุ่มหลักกับหลักเนาะพี่น้องเอ้ย หลักฮอด รอบฮอดนั่นกัน มันน่าเห็ดเด้เนาะ ถือว่าหลังนี่ หลังนี้ไม่โดนนะครับ โอ้ยมีกบบ่ ยังคือเก่า ไปครับยามหลังต่อไปครับ นายคน หาหลักกรอบกันไหม เมื่อนั้นก็หมากัดครับ อู้ป่าไหม อ๋อ ป่าแตกส่วนเลย เอ้า ใส่อยู่ ฮะ ตรงมุมนั่นแหละ มีไหม แม่เขาลักเอาอีกแล้วบ่ นี่บ่ถือกบครับ โอ้ป่าโอเคครับเดี๋ยวยามหลังต่อไปครับ ใส่เบ็ดโฟมไว้หลังหนึ่งครับพี่น้อง ถือว่าสีดึงดึง โอ้ย โอ้ โอ้ได้ ถือครับพี่น้องถือโอ้เนี่ยปลาหมึกแห้งครับ พอดีผมเอา โอ้ยมือหนึ่งถือกล่องเนาะ เอาปลาบ่ได้กบก็เอาปลาเลยแล้ววะ เม็ดโฟมครับ นี่ครับงามๆครับนี่ โอ้ นี่ครับ สวยๆครับถืออยู่ครับ โอ้ อ่ะมันหมานเด้อหลักเอาไปโหลดรอบเสือไม่ก็ได้ อ๋อ ได้ปลาอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวยามหลังยามกบต่อไปครับผมใส่เบ็ดโฟมไว้น้ำด้วยครับเด้อเป็นเหยื่อปลาหมึกแห้งครับได้ตัวงามอยู่ครับนี่ โอเคครับ ไปครับยามหลังต่อไปพี่น้องเอ้ย เอ้า หายอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยหาย ซี่หลังลวดเลยครับ โอ้ยผมขอสาแซงด้วยวะผม หากินบ่ขึ้นบ่เกินเด้อ พี่น้องครับ คนลักลอบครับสี่อันเลย ตาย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  บ่สมควรเฮ็ดเด้แบบนี้เนาะผู้ใดมาหาอยู่หากินก็อยากได้ไปอยู่ไปกินปันลูกปันเมียเนาะครับเนาะ เฮาก็มาใส่ก็ลำบากแล้วครับแต่มาลักของเฮาไปอีก โอ้ มันจะเลื่อนดอก เดี๋ยวนี่ครับเพราะว่า ผมถางป่านะครับผมถางมันเป็นป่าผมถางเรามันจะเห็นห้อยเข้าไปครับ เอามันมายามหลังนี่มั้ง นี่ครับ หายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มันเอาของผมไปเบิดเลยครับนี่ ผมใส่ไปนี่ นี่ครับห้อยหญ้าผมตัดไว้ครับนี่พี่น้อง นี่ โอ้ หาหลังแล้วครับ โอ้บ่สมควรเห็ดบ่สมควรเห็ด ตาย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  หายแล้วแบง แบง สองหลังนี่หายเลย เออ โอ้ยยังวะ โอเคครับเดี๋ยวหลังต่อไปครับ ครับจังไหนก็ ฝากแชร์คลิปในเด้อครับเด้อไป ให้ สำหรับหัวอกคนที่ทำมาหากินครับ เรามาลักของกันมันบ่สมควร นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ปลาตัวหนึ่ง กบกับว่าได้ครับ รอบก็เสีย เมียก็หายอีกที่คิดว่านะ <laughs> แม่ด่าเปล่า
ได้
ฮะ
ไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลาไม่ได้กบ เมียด่าอีกโอ้ตายนี่ ไปครับโอเคครับฝากแชร์ไปเลยนะครับเด้อแชร์ไปหลายๆแชร์ไปใน Facebook แชร์ไปในนั่นไหน ให้เห็นความรู้สึกคนที่ทำมาหากินครับ มาก็อยากได้เนาะครับเนาะ แถมเขามาลักเอาอีกโอ้ นายเด้นายเด้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อเป็นอุทาหรณ์อย่ามาหาเห็ดน้องกัน ครับผม